แฟลตปลาทองครับโครงการอสังหาริมทรัพย์แห่งยุค 90 และตำนานโฆษณาวันที่ 9 เดือน 9 ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก แล้วโครงการแฟลตปลาทองเป็นยังไงและมีอะไรที่เราเรียนรู้ได้จากสิ่งนี้ ย้อนเวลาไปเรียนรู้พร้อมกันกับ Prachachat BITE SIZE สัปดาห์นี้ครับ
คมจริงๆ คมจริงๆยิ่งกว่าคมคมทุกสิ่ง
คุ้มที่แฟลตปลาทอง
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Prachachat BITE SIZE ทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้ครับ ถ้าพูดถึง 99 ของคนยุคนี้เนี่ยก็คงจะนึกถึงบรรดาแอปช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ไหมครับที่หลายๆแบรนด์เนี่ยเขาก็จะพาเหรดกันลดราคากันแบบกระหน่ำเลย แต่ถ้าพูดถึง 99 ของคนยุคก่อนๆ โดยเฉพาะชาวยุค 80 90 เนี่ย คงหนีไม่พ้นที่จะนึกถึงโฆษณาแฟลตปลาทองครับโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เปิดให้จองในวันที่ 9 เดือน 9 แถมด้วยการตลาดและราคาที่สุดแสนจะดึงดูดใจคนในยุคนั้นพอสมควรครับ ไหนๆวันนี้ก็ 99 พอดิบพอดีแล้วนะครับ Prachachat BITE SIZE วันนี้ชวนไปรู้จักโครงการนี้ด้วยกันครับโครงการแฟลตปลาทองเริ่มต้นการพัฒนาในช่วงปี 2532 ครับโดยคุณพงศกร ยานเบญจวงศ์เจ้าของบริษัทปลาทองกระดาษจำกัด บริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตวุ้นเส้นมาไม่ต่ำกว่าครึ่งศตวรรษ ซึ่งมองเห็นโอกาสตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังเติบโตนะครับ โดยเฉพาะบ้านจัดสรรและอาคารชุด จึงทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นครับ โครงการนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เริ่มเปิดตัวโครงการเมื่อ 17 สิงหาคม 2532 โดยช่วงนั้นเนี่ยจัดงานแถลงข่าวและลงนามสัญญาเงินกู้เพื่อพัฒนาโครงการดังกล่าวนะครับกับธนาคารสหธนาคารจำนวนกว่า 300 ล้านบาท เมื่อเปิดตัวเสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่มต้นโหมโฆษณาอย่างยิ่งใหญ่ครับใช้งบการตลาดกว่า 20 ล้านบาทเพื่อที่จะขายโครงการนี้มาครบทุกสื่อเลยครับทั้งทีวี วิทยุ หนังสือพิมพ์ Out of Home รถวิ่งโฆษณาอีก 40-50 คันทั่วกทมเพื่อที่จะโปรโมทการขายโครงการนี้ครับโดย keyword สำคัญคือจองแค่ 5,000 บาท และเปิดจองวันเดียวคือ 9 เดือน 9 หรือ 9 กันยายน 2532 ครับแต่ที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดเนี่ยคงหนีไม่พ้นโฆษณาโทรทัศน์ที่ติดหูผู้คนในเวลานั้นเป็นอย่างมากนะครับได้ศิลปินตลกชื่อดังนะครับทั้งพ่อล้อต๊อกแม่ชูศรีมีสมมนแม่น้อยโพงามป่าโน้ตเชิญยิ้มป่าเทพโพงามอาดอนจมูกบานมาร่วมเล่นโฆษณาครับและได้มือแต่งเพลงนะครับอย่างอาจารย์เสกสรรสอนอิมศาสตร์แต่งเพลงโฆษณาที่ขายจุดเด่นโครงการแบบตรงๆไปเลยและโฆษณานี้นะครับได้รับรางวัล Tag Award การันตีมาแล้วครับสุดท้ายมีผู้มารอจองโครงการนี้เป็นจำนวนมากครับและเริ่มก่อสร้างอย่างเป็นทางการช่วงตุลาคมปีเดียวกันก่อนที่จะเปิดให้เริ่มย้ายเข้ามาอยู่ได้ในอีก1ปีถัดมาครับ โครงการแฟลตปลาทองมีเนื้อที่กว่า 130 ไร่ครับอยู่ในพื้นที่ตำบลบางพูนจังหวัดปทุมธานี ซึ่งอยู่ใกล้กับพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมนวนคร ซึ่งมีคนทำงานอยู่ไม่ต่ำกว่า 300,000 คนครับ ในพื้นที่แฟลตปลาทองนะครับมีทั้งอาคารพาณิชย์ 72 คูหา อาคารแฟลตสำหรับอยู่อาศัยเนี่ยมากกว่า 130 อาคาร รวมกว่า 7,000 ยูนิต และมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับทั้งตลาดสดอยู่ใจกลางของโครงการ และพื้นที่ส่วนกลางนะครับอย่างสระว่ายน้ำสโมสร ซึ่งอยู่ท้ายโครงการครับสนนราคาขายในช่วงเปิดตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ 189,000 บาทต่อห้อง ซึ่งถูกและได้รับความสนใจอย่างมากในสมัยนั้นนะครับ เพราะว่าคนหาเช้ากินค่ำหรือว่าทำงานข้าราชการเงินเดือนหลัก 3-4,000 บาทในสมัยนั้นเนี่ยก็สามารถซื้อเป็นเจ้าของได้ง่ายครับ หรือว่าต่อให้กู้เนี่ยก็เป็นเจ้าของง่าย ดาวก็น้อยผ่อนต่อเดือนก็ต่ำอีกครับ จากหน้าฉากที่ใครหลายคนมองนะครับว่าแฟลตปลาทองเนี่ยประสบความสำเร็จในแง่การขายอย่างมาก แต่ว่าผ่านไปได้แค่ 3 ปีหลังจากที่เปิดให้เข้าอยู่เนี่ยก็เกิดปัญหาต่างๆขึ้นครับ ทั้งการบริหารจัดการที่ไม่มีระเบียบไม่มีความเรียบร้อย อาคารและพื้นที่ส่วนกลางต่างๆเนี่ยไม่ได้รับการดูแลให้มีสภาพที่ดี รวมถึงปัญหาอาชญากรรมและการรักษาความปลอดภัยที่ไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรครับทำให้โครงการแฟลตปลาทองเนี่ยดูโทรมไวกว่าที่ควรจะเป็น และมีผู้อาศัยตัดสินใจย้ายออกไปครับขณะเดียวกันก็เกิดปัญหาอื่นๆในบริษัทนะครับจนทำให้ตึกเนี่ยสร้างไม่เสร็จ ตึกไม่ถูกโอน ก็ทำให้เกิดปัญหากลับมาที่ปลาทองกะรัตซึ่งเป็น developer ด้วยครับสุดท้ายโครงการแฟลตปลาทองเนี่ยก็ถูกขายให้กับกลุ่มซัมมิตของตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจมาดูแลต่อ และเปลี่ยนชื่อโครงการเป็นรังสิตซิตี้ในปัจจุบันครับส่วนบริษัทปลาทองกะรัตเนี่ยปัจจุบันก็ล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่ปี 2559 ขณะที่แฟลตปลาทองในปัจจุบันเนี่ยยังมีการขายให้เช่าอยู่ในบางห้องนะครับทั้งเจ้าของห้องเนี่ยเป็นคนขายหรือให้เช่าเอง หรือเป็นทรัพย์ NPA จากธนาคารบริษัทบริหารสินทรัพย์ต่างๆ มีตั้งแต่หลัก 4-5 หมื่นนะครับไปจนถึงหลักแสนบาทต่อห้องเลย บางตึกถูกนำมารีโนเวทนะครับเป็นโครงการคอนโดใหม่ในชื่อ City Condo ครับซึ่งเปิดราคาขายไว้ที่ประมาณ 699,000 บาทต่อห้อง นับเป็นอีกบทเรียนให้กับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์และนิติบุคคลผู้ดูแลอาคารชุดนะครับที่จะต้องมองถึงการบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ในอนาคตต่อๆไป รวมถึงผู้อาศัยทุกคนนะครับที่จะต้องช่วยกันดูแลอย่างเข้มแข็งด้วยครับทั้งหมดคือ Bite Size ในสัปดาห์นี้นะครับติดตามประชาชาติธุรกิจได้ทุกช่องทางเลยนะครับทางเว็บไซต์ Prachachat .net และทางโซเชียลมีเดีย search คำว่าประชาชาติธุรกิจครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับประชาชาติ Bite Size ทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้สวัสดีครับ